อ้าว เป็นยัง <laughs>
เราเห็นแสดงกายกรรมยัง
มันเป็นยังไงลูกพี่ มันเป็นยังไง
การ
ดึงบ่ขึ้นดอก
ฮะ ฮะ
เอาออกซิเจนมาใส่
ดึงบ่ขึ้นดอก
มันบ่ขึ้นเลยบ่
พอมีแต่ขั้นตัวหนาก็ดิจมบ่ขั้นตัวหนานะ
ไส้ดินไส้มันดึงไว้
แม่น
โลกจนขนาดแค่ขั้นกวงจำรอไหม
หกสีมาดึงก็บ่ขึ้นนะ
ดึงร่องมึงแล้วบ่
หกสีมาดึงจนปี้จนติลงฆ่ากัน
น่าจะจี้เมื่อวาน
บ้านนี่
บ่ขึ้น
บ่
ทำคำคนทั้งคนยังไงยังไง
เอ๊ะ มันติดหม่องไหนคือบ่เห็นหม่องมันติดเดี๋ยวนี้คือซำนี้หนึ่ง
เรียกว่า
ฮะ
ว่าล้อมันหลุดบ่คือบ่เห็นล้อข้างหนึง
บ่แม่นมัดใส่ตอไว้บ่
มาถึงตัวเออไปกำตัว
<laughs> บ่แน่ดิ บ่แม่นเผามันคาตออยู่นี่บ่ ดึงจังไดก็บ่ขึ้นนะ
บ่มีตัวแถวนี้
ดึงจนหูนี่ขาด <laughs> บ่ขึ้น <laughs> บ่ได้แท้มันเผาคาตอเกเรอยู่ <laughs>
ตาโนมิหรอ
ข่อยว่าคันบ่ขึ้นมันก็สิเสียบอยู่ตออีหลีนั่นล่ะ นี่คันส่ำนี้ดึงบ่ขึ้นนี่แสดงว่า มันเสียบอยู่ต่อ
ตอนนี้ผู้หนึ่ง ขวด
มึงนั่งลงวะนี่นั่งลง
เอารถคันของอันสร้างใจนี่มา
ครับว่าซั่น
เอาผานหนามมาซุบเขานี่แล้วยกขึ้นก่อนก็ได้ นี่สาส่ำนี้นึงเอาคนยกก็ขึ้นนี่เห็นไหม เอามันออกแล้ว วันท่านมีมันแม่นบ่
ฮะ
หรือมันมีส่ำนี้แต่ใด
พูดรู้แล้ว เชื่อมตัดเชื่อมที่
เอาลองมึงลองมึงลองมึง
บ่เห็นไปเก็บดอกไม้มาแต่กัน
โอ้ย
ลองมึงดู
กินหัวน้ำแดงแล้ว
ฮะ
ไม่อยากทำเสียง
เอา
เอาผิดประเภท
ซื้อไว้น้ำแดงมาให้กินตัวเจ้าของซั่นแหล้ว
ดันได้ป่ะเนี่ย
สิดันตัวสิดัน
เออดัน
ดันเลยตัวฉันบ่ค่าต่อใหม่
ดัน ดันยกจักหน่อยก็ขึ้นเลยแล้วเนี่ย
ดันไทย
เอามาค่าต่อใหม่
คันคันมันบ่ขึ้นแสดงว่าเผามันเสียบอยู่ต่อ
มันต้องมีแนวคำ
อีหลีลูกพี่มันต้องมีแนวค้ำกันบ่ขึ้นขนาดนี้
นี่ได้ผู้หนึ่งเรียนเกียรติแต่ว่าจักรอบเดียว
ฮะ จักรอบแล้วแต่ว่ามันมันอยู่มันอยู่ใต้ดินเด้ เมื่อวานบอกว่าเอา หกสิบของเสียกี้ครับมาดึงแล้วครับมันไม่ขึ้นครับ <laughs> บ่ขึ้นครับ เอาหกสิบมาดึงดึงต่อกันนะครับไม่ขึ้นครับหกสิบก็จะติดเหมือนกัน นี่บ่ขึ้นก็เงินแล้วเว้ย เอาเอาเอา ผ่านหนาเจ้าขึ้นเนี่ย ใบมีดมันแม่ เอาขึ้นจำแล้ววะ
ขานาขานาขาแล้วถึงได้ว่า
จำแล้ว
ก็เรามีนักเรียน
<laughs>
เรียนเหมือน หาในห้องรอหน่อยกัน หาในห้องรอหน่ะ รอหนามันจำแล้ว
หมุนพวงมาลัยขวาง
ห้องรอหนาหน่อยขวงขวางบืนออกไปห้าง
แต่ว่าหอบมันเราใจมันเป็นต่ำเลย
<laughs> แต่มันอยู่ในตีนรอเลย <laughs> หมดหลายแล้ว กระดูกมันดี
นี่ยังห้องเป็นไงอยู่
ครับพี่น้อง บรรยากาศ
ไว้จากรถติด รถติดตรง
โอ้ก็เงินขึ้นกันแล้วเว้ยบัดนี้ แม่นความเล่าอีหลีตัวนี้
ว่าตั้งแต่เราสิบอกกี้กับว่าเราหกสิบมาหลากเกินเออ หกสิบหลากก็ว่าขึ้นนะ มันมันกี่เนาะขั้นเล็กมันซอย
เหยียบเหยียบกันฟรีน้ำ
เดี๋ยวกันจมน้ำหรอ
เอออยากกันจมน้ำมันยังมันยังมีแห้งไป
มันถุยไปเลยตอนนั้นบ่แม่นลูกปืนมันแตก
ก็แต่มันมันอยู่นะ
อยู่ขั้น
มันมันมันจะเป็นหน้าผานะมึงส่ง
เออ
ได้ขึ้นมาได้
ถอยมาอย่างน้อยลั่น ถอยมาให้ตัวอย่างน้อยแล้วก็ดึงพวดเลยบัด
มันจะมาลงของเขาอีก
อยู่บนห้องเขา
บ่ให้ลงลงมันก็สร้างมันมันได้ให้ตัวได้อยู่ ถอยมา ถอยมา ถอยมาก่อน เอาพ่อมาเนี่ย ดันปืดไปเลย ไป เหยียบกันฟรีพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ขางนี้ไหมเนี่ย เอาเจ้าใส่ขางนี้ไหม
ถอยอีกก่อนถอยอีก
ฮะ
ถอยอีกวะ
มันหล่อหนามันไฟมันเลยกวดลงข้าใบเมียดไหม ข้าก็ใบเมียดทั้งหนา
แต่รถคันนั้นยกมันก็ขึ้นแล้วดินะ เอามาเลย ถอยนู่นลั่นถอยถอย พ่อมาไหนพ่อ
ขอโซนะ
ยังจะดึงถอยล่องเบิ้งวะ อ๋อดึงถอยล่องเบิ้ง
โอ้ยเลย
โซอยู่ไปแล้วแล้วแต่
หาวิธีดึงดึงถอยหลังครับ
เอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยว
โซ่มัด
เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยว
ถอยหลังก็อาลาดรถแล้วบัด <laughs> มันค่าเอียงวะ เสียบมาค่าเอียงอยู่นี่
อันนี้ว่าติดลง
ค่าต่อติ
ไปกัน
ฮะ
ไปเรื่องนี้
ที่มาอยู่บ่
ไหว
ไปทางไหนบ่
ขอทางนี้เลยเด้อ นี่ไปไหน
ไปหม่องเก่าก็ได้ว่าถ้าใส่
ถอยถอยไปอีกหน่อยถอยมา
ใส่เกียร์ซีไปรถนั่น
โอ้โห
ว่า
โอ้โหเอาอีก
<laughs> ดึงเยียกไปเลย
ต้องหัวเขา มันมาหาของเขา
แล้วก็มัน
ดึงไปเลยเอาขั้นนั้นดึงดึงไปเลยดึงยาวๆไปเลยถอยหลังยาวๆไปเลย นี่หลานค่อยได้เบิ้งโดน <laughs> โอเค ค่อยได้เบิ้งโดน <laughs> ขั้นนั้นก็สิติดพอขั้นนั้นบัดเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขั้นดึงสีลม รถมันไม่มีแรงนะครับเพราะว่ามันอยู่ใน ในตมในโคลนครับ มันลื่น ไป ไปเลยไปเลยยาวไปเลย ยาวไปเลย
เอาไปมีดแล้วเนี่ย
ฮะ
ตั้งหนาครับเลย
ไปวันลั่นลั่นไป ไป โอ้ย มาดึงข้างหน้ามึงดู ดึงข้างหน้าไปเลยพุ่งไปเลย
อาน้ามาขึ้นลงของมันไปลง
บ่ เออมาดึงข้างหน้าดึงข้างหน้าต่อไปเลย ดึงดึงดึงต่อผ่านหน้าไปเลยป่ะนี่พุ่งไปเลย บ่อยู่ดอกสองคัน
ตู้ท้ายไปรถยัง
ฮะ
ตู้ท้ายไปรถยัง
คันนี้มันข้างหน้าไปว่าเป็นเลยด้วยมันเลยว่ามีแห้งดึงเลย
ตูไทยมันบ่มีแห้งดอกบ่แห้งดีท้อไปดึงหน้าแห้งกว่า ดึงต่อกัน ไปพร้อมกันเลยเกียร์ซีคือกันฟงดงรถเนี่ย <laughs> บ่อยู่ดอกสองคัน
ดึงเตะ
ฮะ แรงแรงเร็วทะลุนรกเลย จวดเติม
ฟาดสิบเลยวะ
ฟาดสิบเลย
เอาฟาดสิบเลยเหรอ
อย่าบอกว่า เผาติด <laughs> ไปแล้วโถ เผาข้ากินตรง
รอใกล้กี่ตัว
<laughs> ป้าดข่อยเสียเจ้าแล้วลูกพี่ <laughs> เออ คืออยู่ได้ปะ ตำนี้หนึ่งไหม เอา ไม่เคยเจอเลยครับ เนี่ยติดแค่นี้ครับไปไม่เป็น <laughs> ไปว่าเป็นเลยครับรถไถ
รู้แล้ว อันอันนี้นี่ตัวตัว นี่ไหมว่าหมูกองนี่นี่ไหมบ่ได้เป็นกองนี่
เสียไปจานนี่
เสียแล้วเสียแล้ว <laughs>
เนี่ยเป็นแป้นปีกเงี้ยๆแค่นี้เพื่อมันในแลนนั่งไปพุ่น ไปนี่แล้ว
ไป บ่อยู่อ่า บ่อยู่ดอกฮอดสองคัน <laughs>
เออบาทนี่
เออ
กินข้าวเช้าไปละ
มันจะเงิดวะมันจะเห็นวะพี่น้อง สลีน้อยๆนึงไหม ยิ่งๆกับบ่ว่าได้เดี๋ยวนี้ใส่มันเต็มๆไหม อันนี้ อันนี้มันหน่อยๆนึงไหมดึงมาขึ้นไหม ใส่อีกรถว่าไปยังดอก มันแก่นอยู่ดอกวะเนี่ย
ไม่ต้องลม จะลมนี่นะ
ล้อมันเป็นล้อเดียวเด้ เอา <laughs> แม่ ใหญ่ เอา ปัญหาหมองเรามึงมาลั่น โอ้ย
ไปหอดคุณแล้วว่างั้น ว่าดีแฮงมิด
จังก็เก่าวันนี้
มันขึ้นทางนี้มันเดี๋ยวก็หนักมาพี่หรอก
โอ้
ต้องดึงคือเขายังสิไปง่ายว่าเสียเวลาโดนจ้อย
เอาขึ้นก่อน
เออดึงข้างหลัง
อันนี้ลมขาดคุณเลย
โอ้ เอามันก็เป็นจังซี่ป่ะ เป็นห้อยอหย่าง
รีบลมเดียว
เอาขึ้นหัวไป
เอาซะมันมันติดคักมามาจมก่อนมา
เมื่อแล้วมาจอดจมไปแล้วเอาตัว
ดันก่อน
เพื่อนจอดเอาจอดทางแบบแล้วเนาะ
ห่อนเลยเว้ย
ไปแล้วก็ย่างพอลงไป
เอา เอาไปเดี๋ยว ไป ไป แน่นี่
ไป มาอยู่หรอก ไปเลย เป็นได้แท้ละ
เดี๋ยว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  ตั้งใจดึงทางไม้ก่อน
ก็ผมห้อยเขาหลักเลย คนนี้ห้อยเขาหลักก่อนเลย เออ กี่ปี
ไปไปได้อยู่ดอก ขึ้นแล้ว
เจ้าไหลรอบไหลเต้าไหลมี
รอมันเป็นหลอดเดียวนั่นก็จำมับลงเนาะ เอา ไป
ไปเองไปเอง
เออ ปาด
เฮ้ ยโหดเลยว่ามังนี้แห้งคัก เอายับไปอีก ยับไปอีก
ไปเลยไปเลย
ยับออกไปอีก
ไปเลย คนไปเอาใส่ทางคุณลูกพี่
พี่ต้องมองที่ลมเหรอเจ้า
พูดอะ
เฮ้ย
ไม่ต้องมองสีลมไหม
เนี่ย ตอนมันแห้งครับขึ้นรถนะ
หลอดเดียวเนาะ
ไม่ต้องมองสีลมไปไหน
เอาคานหน้ามาทำครับ
ลมมันไปเบิดไหมนะ
ล้อหน้า
นี่ขาดลง
เผาหน้ามาทำ
แล้วนี่เลี้ยงออกไปนี่มันตกที่ไหนวะ
เป็นสาลี่ มันบ่มี มันบ่มีขั้นนั่นคือคือรถนั่นดิ มันเป็นขั้นหนา มันเป็น
เสียค่าตำก็ยังไปบ่
เออมันเป็นเว้าขึ้นเทิงสิมันเลยมันเลยลงจำ <laughs> มันบ่มีแนวค่า
มันมีเรื่องคำเหียงนะ
เออมันบ่มีแนวคำดิ
มันเลยลงเรือคัก
มันบ่มีใครหำอ่ะนะ
มีแต่ไหนลงหมดเลย
มีเท่าใดมันลงเบิดเลย <laughs> จำเมา
ลงแต่ละเทียจำเบิดว่า
มันบ่มีใครหำข้างคือหมูดิ แต่พ่อมันจำแห้งนะแม่ เดี๋ยว คันบางอื่นมันมีใครหำคำดิ มันเลยบ่ลงไหล
ชี้ดึงมาขึ้นเลยนะ
<laughs> เอาโอเคครับ คลิปนี้ก็สนุกสนานกันไปครับผม ขอบคุณที่รับชมกัน ฝากติดตามช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวด้วยครับ สวัสดีครับ